สวัสดีค่ะ ช่วงนี้แม่ค้ามีงานหนักนะคะ มีทั้งงานราษฎร์งานหลวงช่วงนี้พวกเราออกมาขายงานอีเวนต์กันที่ตลาดงาน Midnattstrokken นะคะ ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ช่วงนี้ก็มีเพื่อนแล้วก็พี่สาวกับพี่ชายมาช่วยนะคะ บินมาจากออสโลเลยนะคะ มีทุกปีนะคะ ปีละ สอง วันค่ะ ช่วงอาทิตย์ที่ สอง ของเดือนกรกฎาคมนะคะ จะมีทุกปี จะมีวันศุกร์กับวันเสาร์ขายกลางคืนค่ะทุกคน แต่ว่าสังเกตดูกลางคืนที่นี่ที่ภาคเหนือนอร์เวย์ก็คือแบบสว่างตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนไม่รู้เลยว่ากลางวันกลางคืนไม่มีเวลาหลับเวลานอนเลยแหละ เวลานี้นะคะ ก่อนที่จะจะจะมาขายที่นี่ก็เตรียมคงเตรียมของไว้แบบเยอะมากค่ะทุกคน คนที่มาช่วยก็ช่วยขายนะคะ ช่วยขายอย่างเดียวส่วนทำก็ทำอย่างเดียวเหมือนกันค่ะทุกคนช่วยกันเนี่ยทั้งทอดมีคนทอดก็ทอดไป คนตักก็ตักไป คนคิดเงินก็คิดไปนะคะ นี่ก็คือแบบชีวิตในต่างแดนเนาะทุกคนไม่ว่าจะคนไทยเราเองที่มาอยู่เมืองนอก ทุกคนต้องทำงานเนาะแต่ทำงานบางคนก็มีค่าใช้จ่าย บางคนก็ไม่มีเนาะแต่ส่วนตัวของจอยจอยก็มีธุรกิจส่วนตัวเล็กๆ เป็นธุรกิจครอบครัวเนาะค่าใช้จ่ายก็มันเป็นธุรกิจเงินหมุนค่ะทุกคน แต่ว่าถึงจะหมุนหัวหมุนยังไง เราก็ต้องไม่ลืมที่จะส่งเงินกลับบ้านเมืองไทยนะคะ จอยก็ใช้แอปโอนเงินกลับบ้านเมืองไทยก็คือ TransferGalaxy นะคะ ฟรีค่าบริการทุกครั้งแล้วก็สะดวกปลอดภัยค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะ ถ้าอยากส่งเงินกลับบ้านเมืองไทยก็ลองเปิดใจมาใช้ของ TransferGalaxy ดูได้นะคะ ทุกคนสะดวกรวดเร็วแล้วก็ที่สำคัญปลอดภัยมากๆค่ะ ทุกคนลองใช้นะคะ ก็คือตั้งแต่รู้จักกับแอปนี้ก็คือใช้มาตลอดนะคะทำงานหนักขนาดไหนก็ไม่ลืมค่ะ ไม่ลืมที่จะส่งเงินให้หลานๆกับพ่อแม่ได้ซื้อขนมซื้อหมากซื้อพลูกินเนาะทุกคนแล้วก็ช่วงนี้ก็มีแรงที่จะทำก็ทำไป แล้วก็มีเงินเก็บบ้างก็ส่งไปเก็บไว้ที่บัญชีที่เมืองไทยเราเนาะเดี๋ยวภายภาคหน้าอนาคตข้างหน้าเราก็ไม่รู้จะเป็นยังไง อายุเราเยอะขึ้น เราก็ไม่รู้จะสุขภาพเราเป็นยังไงเนาะตอนนี้เรายังทำได้ยังมีแรงทำเราก็เก็บเก็บไว้เผื่อเรากลับไปอยู่เมืองไทย อนาคตกลับไปอยู่เมืองไทยไม่มีใครรู้เลย หรือว่าเราจะไปอยู่ที่นี่ ก็ยังมีเงินเก็บที่เมืองไทยเนาะทุกคนนั่นแหละ ก็ฝากด้วยนะคะ TransferGalaxy ค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องโอนเงินนะคะ สามารถติดต่อเราได้ เราจะมีเจ้าหน้าที่คนไทยคอยรับโทรศัพท์ และให้คำแนะนำทุกๆการโอนเงินให้ทุกคนได้เข้าใจง่าย มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้เลยค่ะ พูดคุยกับเจ้าหน้าที่คนไทย เจ้าหน้าที่คนไทยใจดีมากๆค่ะ พูดคุยได้ง่ายสะดวกและมั่นใจนะคะ โอนเงินกลับไทยอย่างปลอดภัยทุกครั้งให้ไว้ใจ TransferGalaxy นะคะ ฝากทุกคนด้วยค่ะ
เกี๊ยวทอดนี่ ขายดีค่ะ
To og to. Ok, to vårruller, to en kylling. Og en
บ่ต้องเฮ็ดหลายอย่างเฮ็ดเท่านี้ก็
Jeg kan ta en sånn.
เหลือเฟือแล้ว
En sweet chili.
ทอดไว้ครึ่งหนึ่ง ก็มาทอด นี่เสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้ว สวยงาม
Ja, tusen takk.